อ้าวเรื่องเป็น
ราคาจะเท่าไหร่
Sunfade ผมชอบมากเลย Sunfade
750,000แล้ว
มัน <laughs> ตัดเย็บแบบดูดิทั้งตัวเลยดูทั้งหน้าทั้งหลังราคาเดียวกันหมดเลย
700-800ได้ขนาดนี้เลย กูจะบ้า
<laughs>
กลับมาพบกันอีกแล้วครับ The WovenHere หลังจากห่างหายกันไปนานครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
นครโฮจิมินห์ครับผมประเทศเวียดนาม Southeast Asia ใกล้ๆกับบ้านเรานี่เอง
วันนี้ครับเราจะพาไปทัวร์พวกเสื้อผ้าครับ เป็น local brand ของที่นี่เพราะได้ข่าวมาว่ามันเด็ดใช่ไหม
มัน high quality เรื่องการเมนเรื่องอะไรเนี้ยมันดีมาก ผมบอกเลย
ซึ่งที่แรกที่เราจะพาไปชื่อว่า The New Playground นะ ครับ
The New Playground
ซึ่งจะมี 2 ที่แต่ว่าที่แรกที่เราพามาเนี่ยอยู่ตรงข้ามตึกวินคอมเซ็นเตอร์นะฮะ
อือฮึ
ถ้าเกิดหาไม่เจอดูได้เลยอยู่ตรงข้ามกัน เขาบอกว่าที่เนี่ยมีของเยอะ
ง่ายมาก จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า
ไปดูกัน
ไป
ร้านแรกก่อนเลย
เฮ้ย
ร้านแรกก่อนเลย Hes
เฮเดอ่านว่าอะไรนะ
น่าจะ
ไม่ได้อ่านว่า Hades ใช่ไหม
ถามมาแล้วเขาบอกอ่านว่า Hades Studio นะฮะ เข้ามาที่แรกจะเจอ ข้างล่างเนี่ย เจอก่อนเลยแบรนด์แรกเลี้ยวขวามาเจอเลย เราเข้าไปดูไง
อือฮึ
นี่ประมาณนี้
เอ้ยอารมณ์เหมือนมาเจล่าเลยปะแบบว่าเป็นพวกลายลิปสติกอะไรพวกนี้
เออได้อยู่ ราคาจะอยู่ที่ ประมาณ 400,000 ดอง 400,000 ดองก็ประมาณเท่าไหร่ 400-500
400 กว่าบาท 400กว่าบาท
เฮ้ยโคตรถูก
ประมาณ400กว่าบาท
ดูดิ ดูคุณภาพดิ
ผ้าดีมากเลยนะ ดู cutting ไม่ให้อยากให้ดู cutting ดูนี่เลยมั้ยดูดิ
ดู cutting เออ
มันเขาอันนี้คือเขาผ้ามาต่อกันนะเห็นไหมเอาผ้ามาต่อกันแล้วก็เย็บตรงนี้ดูสวยจัดตรงแขนนี่ดูดิพี่
เฮ้ย รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีว่ะ ไหนมีไหนเจอร์ซี่
ตัวนี้เจอร์ซี่นี่ผมบอกเลยตัวนี้สวยจัดนี่คือเสื้อยืดเป็นคู่สีของบราซิลนะครับอันนี้ก็ปักนี่ก็เป็นโลโก้ด้านหลัง สวย
ไหนราคาดิ
ตัว400กว่าบาท
400 บาทอยู่เมืองไทยนี่ได้หลังสนามศุภอย่างเดียวเองนะ
400กว่าบาทครับตัวนี้
นี่เราคุณภาพนี่ลองดูพวกแบบเสื้อเชิ้ตพวกอะไรพวกนี้บ้าง นี่ เป็นซิปมีอะไรประมาณเท่าไหร่500อะไรประมาณนี้คือพูดง่ายว่ามาที่นี่คือกำตังมา1,000ก็ได้กลับไป 2-3 ชิ้นแล้วอะ
ส่วนใหญ่ rate ราคาเสื้อยืดจะอยู่ประมาณนี้หมดเลย
ไหนไปดูพวกแจ็คเก็ตหน่อย
เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ก่อนดูราคาดูนี่ดูนี่เป็นไงเป็นแจ็คเก็ตหนังนะ อารมณ์แบบว่าแจ็คเก็ต biker มันจะมี detail แบบ ตรงนี้เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนึกออกไหมส่วนเรื่องราคาไม่ได้แผนไว้ครับผมไม่ทราบแต่ผม
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไหน
ราคาอยู่ข้างล่างแจ็คเก็ตหนังอย่างดีตัวประมาณ 1,100 1,200 โคตรถูก
ผมรับประกันได้เลยว่าที่ไทยไม่มีราคานี้แน่นอนครับ
ใช่
ถ้าเทียบกับว่าคุณภาพแบบนี้ตัดเย็บแบบนี้
นี่คือผมว่า local brand เขานี่แค่ร้านแรกผมว่า
cutting แบบนี้
local brand เขารู้สึกแบบ ทั้งราคาทั้งคุณภาพทั้งดีไซน์ มันไปได้เลยอ่ะ
ราคาค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะ
ใช่รู้สึกว่า culture เขา ใช้ได้เลย
เหมือนเสื้อแจ็คเก็ตแบบว่าพวกฟุตบอลน่ะ
นี่เท่าไหร่ ตัวอะไรเท่าไหร่ 1,200 1,300เมืองไทยผมว่าน่าจะมีตัว 3-4 พัน
สวยผมว่าสวยตัวเนี้ยน่าซื้อมากน่าโดน
โอเคไป อ่ะไปต่อกันที่ร้านต่อไปนะฮะ
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันไม่ไกลตรงนี้ฮะ เปิดตัวนี้ก่อนเลยเลยกันเปิดตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้สวยดีฮะชื่อแบรนด์
เอ้ย
Dirty Coin Jacket Feel แบบ
ผมรู้สึกว่าอารมณ์เหมือน Supreme เลยนะนึกออกปะ
ใช่ ใช่
ดูคุณภาพดิ
ตัวละ 1,000 เท่านั้น
ฮะ
ตัวละ1,000
พันเดียว
ใช่ใช่
เสื้อยีนแจ็คเก็ตยีน
ใช่ ลองหยิบมาให้เพื่อนๆดูสักชิ้นหนึ่งสิ
ส่วนตัวแล้วผมเนี่ยค่อนข้างชอบเจอร์ซี่เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนึกออกไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมขออนุญาตแนะนำ
นะฮะ
เป็นไงสวยปะ
ดีนะ
สีดำ basic
ไม่สกรีนคือหรือว่าทำอะไรเนี้ยแบบ
ดูดีอ่ะ
ดูดีตัวนี้เท่าไหร่
ผมบอกเลยว่าดูดี
ตัวนี้เท่าไหร่
เช็คหน่อย
ประมาณ <laughs> 400-500 เอง
400-500ประมาณนี้ประมาณ450ประมาณนี้ดูหน้าหลังดูเป็นไง เต็มๆแล้วเขา cutting ตรงคอตรงอะไรเงี้ยมันเป็นการเอาผ้ามาต่อกันไม่เหมือนกันนะ
ไปเข้าไปดูกางเกงเข้าไปดูกางเกงพาเข้าไปดูกางเกงหน่อยไป
มาครับผม
ดูกางเกงหน่อย โอเคตัวอยู่ที่กางเกงขาสั้นอยู่ที่ประมาณ 600-700 เหมือนกันไม่แพงนะ cutting ดี
ดูนี้ดีกว่า นี่เป็นไงดูดิ
ดีนะ
รอยแบบว่า ทำมาทั้งตัวพี่ดูดิเห็นปะทั้งขาไม่ใช่แค่ข้างหน้านะทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง ด้านหลังปักอย่างนี้ไง เอาเรื่องดูดิ อารมณ์เหมือนหลุยส์วิตตองที่มันกำลังฮิตช่วงเนี้ยเหมือนที่ฟาเรลทำกับหลุยส์วิตตองอะทรงเดียวกันเลยตรงเนี้ยดูดิ cutting ดีทรง detail ดีมากแต่ว่าราคาตัวนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ผมคิดว่าเต็มที่น่าอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทไม่เกินนี้สีนี้สีนี้แล้วก็มีตรงนี้ด้วยดูนี่เป็นไงสองสีนี้ อันนี้น่าจะสะพายได้ง่ายๆหน่อยสวยงามตามท้องเรื่องมีรองเท้าด้วยนะครับหรือจะเป็นตามสไตล์คนไทย พกแก้ว เก็บความเย็นครับผม
นี่ทำเฟดนะ ทำขาด
เฮ้ยมันมี detail เนี่ยดูดิ
ดู นี่ตรงคอตรงอะไรพวกนี้ก็ทำขาดหมดตัวเท่าไหร่
ใช่ทำหนังขาด
700-800
700-800ไม่ถึงพันด้วยซ้ำ
แต่เป็นร้อย ไม่ถึงพัน
เฮ้ยเดี๋ยว นี่ดูดิ
เอ้ยตัวนี้สวย ตัวนี้สวย
varsity jacket ครับผม
ลองใส่หน่อยไม่รู้ตัวเล็กไปเปล่า ลองดูหน่อย
เฮ้ยผมว่ามันก็
นี่
ไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะตรงนี้แล้วพี่ดูตรงนี้มันเป็นหนังเห็นปะ
ตัวละ1,100
พัน
800,000 900,000 ดอง
ผมบอกเลยว่า
ก็ถูกเลย
ถ้าอยู่ที่ไทยน่าจะมีราคาประมาณ
ใช่
3,900 3,500
เกิ นถ้าเป็นหนังแขนหนังด้วย
เฮ้ยซับข้างในเขาดีมากเลยนะเดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ไปดูร้านอื่นต่อ
มา
มาต่อกันที่ร้านข้างๆนะฮะอันนี้ครั้งที่แล้วผมมาซื้อเสื้อร้านนี้ไป 2-3 ตัว
พี่มจับไปแล้วอ่ะ
ใช่ปีก่อนตอนนี้กลับมาอีกครั้งตอนนี้เซลล์อยู่ด้วยนะชื่อ Funky Gallery ฮะ
อือฮึ
นี่
ไปดูในร้านดีกว่า
นี่เลย นี่
หยิบตัวอย่างมาหน่อย
ตัวนี้ที่ผมโดนไปเมื่อปีที่แล้ว
เฮ้ยสวย
ดูดิ
เต็มตัวเลยอะ
อันนี้ มันเหมือนมันกัดภาพหรือว่าเป็นยังไงอะ
ผมว่าอารมณ์
ไหนคนทำแบรนด์ช่วยบอกหน่อยฮะว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
เหมือนสกรีนจม
สกรีนจม
สกรีนจมมากับเนื้อผ้านึกออกไหมมันก็เขาเรียกว่ามันจะสัมผัสมันจะแบบเนี้ยมันเป็นมันเหมือนกับเนื้อผ้าไปเลยอะ
คิดว่าตัวเท่าไหร่
ถ้าผมคิดเหรอ 1,290
290นะ
ราคาแบบนี้ต้อง1,290อยู่แล้วที่ไทยก็ราคานี้แหละครับ
น่าจะประมาณเฮ้ย ซื้อไปตอนนั้นประมาณ400-500เอง
ฮะ
400-500ใช่ตอนนี้ลดอยู่ 15% ด้วย
เดี๋ยวถ้าตัว400-500อะลดที่ 15% นี่คือ200-300กว่าบาทเองนะ
ใช่ โอ้โห ถูกมากจริงๆดูตัวอื่นของเขาสิ
ถูกเกิน
ไหนลองหยิบให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่ตัวนี้ก็ดีงานปัก แต่ผ้ามันนุ่มนะ
นุ่ม สวยเลย
ได้
เฮ้ย hoodie ผมบอกเลยตัวนี้โคตรเกลอะ ใส่เกลอะพี่ดูดิดู hood เห็นปะแต่ว่าเป็นทรงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
นี่ ตรง ฮูดมี detail ตรงนี้ด้วยนะ
เนี่ยมันติดแบบว่าอะไหล่เยอะมากเลยอะไหล่พวกแบบ กระดุมอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ
เป็นเหมือน essential ที่ใส่ได้ทุกๆวัน
ใช่ essential แต่ว่าคือมันมี detail ตรงที่ว่า cutting เห็นไหมดูดิ มันเป็นผ้าต่อกันนะทั้งตัวเลยดูดิ
คือเท่าที่เดินมา 2-3 ร้านเนี่ยผมอยากจะบอกว่า เสื้อยืดเขาคุณภาพค่อนข้างดีนะถ้ากับราคาทั้งคอทั้งการตัดเย็บทั้งอะไรทุกสิ่งแล้วราคาคือแบบ
เรื่องการสกรีนที่นี่ก็โดดเด่นเหมือนกัน
ใช่
บอกเลยดู hoodie ตัวนี้เป็น half zip นะครับผมแต่ว่าดูการสกรีนดิ โคตรนูนอะนูนแบบนูน <laughs> นูนจัดอะ นูนแล้วคือรอยสกรีนมันไม่แตกด้วยนึกออกปะเป็นทรงแบบว่าอกใหญ่ชายสั้นช่วงนี้กำลังมาแรงทรง boxy นะครับผม
ลองเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อกับร้านอื่นดีกว่าครับป่ะเพราะมันมีอีกเยอะ มาต่อกันที่ร้านต่อไปข้างๆไม่ไกลเดินแค่ไม่กี่ก้าว
ขยับมาไม่กี่ก้าวเท่านั้นเข้ามาร้านสะดุดตากับตัวนี้ก่อนเลยครับผม นี่เป็นไง จริงๆมันเป็นทรงเจอร์ซี่แต่ว่าเนื้อผ้าไม่ใช่นะเป็นผ้า cotton เป็นทรงเจอร์ซี่นี่ข้างหลัง 24
แบรนด์ชื่อแบรนด์อะไร
สวี สวีแซะสวี
ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะแต่ว่า SWE นะฮะ
SWE สวี สวี
ค่อนข้างดีตัด
เรียกแบบฮิปฮอป
ปักดีนะ ไหนลองดูดิราคาตัวนี้เท่าไหร่อยากรู้ให้เพื่อนๆได้รู้หน่อย
เฮ้ย
ว่าคุณภาพแบบนี้
อ้าวเรื่องเป็น
ราคาจะเท่าไหร่
sun fade ผมชอบมากเลย sun fade มัน
ใช่ใช่ใช่
อยากให้ดูใกล้ๆเขาไม่ได้สกรีนหรือว่าไม่ได้ทำไม่ได้ปักไม่ได้อะไรนะครับแต่นี่คือเขา fade เป็นบล็อกมาอย่างนี้เลยเป็นเบอร์ขึ้นมาอย่างนี้เลยด้านหน้าอย่างนี้ด้านหลังเป็นอย่างนี้
สวยนะ
เรียบๆ
คิดว่าหน้าตัวไม่เกิน500-600อ่ะ
สวย
นี่ก็โอเคนะ เป็น feel แบบเหมือนแบบเจอร์ซี่หน่อยแต่จริงๆก็เป็นผ้าแบบ cotton ทั่วไปเอาจริงๆว่าดูมาทุกร้านนะไม่รู้ว่าแบรนด์เขาจะอะไรไงแต่เขารู้สึกว่าคุณภาพ มันดีอ่ะมันเกินราคาจริงๆนะถ้าแบบเปรียบเทียบกับเมืองไทยอันนี้ไม่ได้ว่าที่เมืองไทยอะไรนะแต่
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า
มาแล้วรู้สึกว่าแบบราคากับมันถูกกับคุณภาพแม่งโคตรดีนี่แค่ไม่กี่ร้านเองนะ
นี่เฮียดูตัวนี้ดูดิ
ไม่แปลกใจว่าทำไมตอนนี้เขาบอกว่าเป็นแบบว่าประเทศ garment นะ
ปกติเราจะเห็นพวกการสกรีนหรือว่าการทำเนี้ยอยู่บนพวกพลาสติกแจ็คเก็ต
ให้ลองให้เขาดูหน่อย
ถูกป่ะแต่ว่านี้มันอยู่บนเสื้อยืดครับผมดูดิ
เป็นเหมือนปักฟูก
ใช่สวยมากดูดิ ด้านหน้าก็เป็นเรียบๆคอเคอแบบว่าสวยมากเลยนะ
อกก็ปักอะ
อืมใช่สวยครับสวยตัวนี้
แบรนด์ที่นี่นะสมมติเขาทำแบรนด์เขาไม่ได้ทำแค่เสื้อยืดอย่างเดียวนะจากที่เดินมาคือเรียกว่าแบบว่าได้แบบ total look อะแบบมีครบเลยจะหมวกจะเสื้อจะกางเกงใช่ accessory อะไรพวกนี้ไหนลองดูดิ
หัวจดเท้าอ่ะ เนี่ยมีรองเท้าแตะนะ รองเท้าแตะ เนี่ยรองเท้าแตะก็มีผมไม่ทราบมาว่าราคาเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าก็คือแบบน่าประมาณแบบ200-300อะไรประมาณเนี้ย
ถ้าเกิดเก็บรายละเอียดทุกร้านนี่ มีคลิปวิดีโออาจจะยาวประมาณ4วันนะฮะลองมาดูได้ต่อไป เฮ้ย แป๊บนึงขอแวะร้านนี้แป๊บนึงดูเสื้อผ้าพวกแบบแจ็คเก็ตพวกแบบเสื้อกันหนาวดูน่าสนใจ knitwear
อันนี้แบรนด์โกดี้
เดี๋ยวดูก่อนโกดี้นะฮะชื่อโกดี้
โกดี้
cutting รีไหนลอง sample สักตัวหนึ่ง
ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ โอเปียมปะแทบคติปะ สและแจะแบะแกะ
ตัวอยู่ราคาอยู่เท่าไหร่วะ
แมะแฟะ
ราคาไม่มีบอก
แต่ดูพี่ดู cutting นี่ซิปนี่คือยาวยาวมาถึงตรงข้อมือเห็นปะ
เฮ้ยเขาปั๊มซิปแบบว่าเขาเป็นคือแบรนด์ของเขาเองเลยนะ
ข้างในเหมือนแบบ
น่าสนใจ
เหมือนหนังแกะเทียมอะไรเงี้ยนึกออกปะ
ลูกฟูกลูกฟูก
<laughs> อย่าขัดสิ
มีแบบ
ตัวนี้
ตรงรุ่นครับตัวนี้
จริงๆเอาไปใส่กับพวกสไตล์ Rick Owens พวกโกธิกอะไรก็ได้นะ
สวยเลย
สไตล์สวยดี
ผมชอบตรงคอมากเลย
นี่ให้ดูคอ
แบบสะกิดมาให้แล้ว
ตัวเท่าไหร่ดีกว่า
อารมณ์เหมือนเดินแล้วไม้เกี่ยวคอ
ไหนขอดูหน่อยตัวราคา ไม่มีราคาบอกนะฮะต้องขอโทษด้วยต้องถามเขาแต่
ผมเดาว่าไม่แพง
คิดว่า เราลองเข้าไปดูในร้านเขาดีกว่านะฮะ ไปฮะเข้าไปดูในร้านเขาดีกว่า เสื้อเชิ้ตแจ็คเก็ต
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ก็สวย
ตัวไหน
ตัวนี้ดูดิ ซันเฟดอีกแล้วเสื้อซันเฟดที่นี่เยอะมากแล้วตรงนี้ไม่ได้สกรีนนะครับก็คือ ใช่เป็นบล็อกไปเลย ด้านหลังเป็นอย่างนี้สวย นี่เป็นไงเจออีกแล้วเสื้อแบบตัดเย็บอะตัดเย็บแบบดูดิ ทั้งตัวนะไม่ได้แค่ทั้งตัวเลยดูทั้งหน้าทั้งหลังตรงนี้อีกแล้วเห็นปะไม่ได้สกรีนนะแต่มาเป็นบล็อก ใช่ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งตัวตรงคอก็แบบว่ายังมี detail แบบว่าขาดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ ผม โอเคนะเนี่ยน่าโดนนะเนี่ยตัวเนี้ย
แต่ เอ้าเนี่ยฮะ ร้านนี้ที่เข้ามาสะดุดตาจากตัวแรกนะเสื้อทัวร์สไตล์ bootleg นะอันนี้วงอะไรฮะ
มีโกส
ตัวนี้
รอตแมน
รถแม่นะตำนานบาสเกตบอลนะฮะชิคาโกบู
ผมว่าสีนี้สวยกว่า
ราคาเท่าไหร่
ประมาณเนี่ย450,000 ดองประมาณ400 กว่าบาทปะ
400-500เหมือนเดิมราคาคือผมว่าราคาเสื้อยืดที่เนี่ย
ประมาณนั้น400 กว่าบาท
base อยู่ในที่ประมาณ 400-500 นะแต่ถ้าตัวไหนพวกแบบว่าโชว์ skill โชว์เทคนิคเยอะแยะหน่อยก็จะอยู่ที่มัน 600-700 ไม่เกินนี้เลยแต่ตอนนี้มานี่เซลล์ทุกอย่าง
ส่วนตัวแล้วผมชอบตัวนี้
ไหนไป
ส่วนตัวผมก็ชอบตัวนี้เลย No stylist swag man No stylist นะครับผมเจอซี่อีกแล้ว Rip off แล้วเป็นทรง crop เห็นปะใส่แล้วมันแบบจะโชว์แบบว่าโชว์เนี่ยเข็มขัดแบบนี้เนี่ยมันจะโชว์เข็มขัดพวงกุญแจที่ผมซื้อมาเมื่อวานไงครับเห็นปะ
อันนี้คือมึงอวดอะไร
เม
<laughs> ลองดูครับ อันนี้เป็นแจ็คเก็ตแบบว่าเขาเรียกเหมือนพวกทรงยูนิฟอร์มนึกออกปะ ใช่น้ำหนักดีมากผ้าดีมากเป็นผ้า cotton แบบหนาๆเลยดูดิ
โอ้ลายสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่มี
<laughs> หยอกหยอกหยอกเท่าไหร่
590,000
590,000ก็อยู่ที่ประมาณ800อะไรเงี้ย
800ดูดิอารมณ์เหมือนพวกคหาสน์
800
workwear อะไรประมาณนั้น
ช่วงนี้กำลังมาด้วย
นู่นเนี่ย ดูดิ เขาจะชอบอีกแล้วนะ
สวยอ่ะ
พี่จะจัดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว พี่ลองสวมกับเสื้อนี่บล็อกโลโก้ลาย camo สีเขียว
เดี๋ยวขอคิดก่อนนะไม่งั้นไม่ได้ถ่ายนะจะซื้ออย่างเดียวเลย
แล้วกางเกงเขียวนี่มัน varsity jacket ก็ต้องสีเขียวหรือเปล่า
โอ้โห you look so green มากไม่ต้องพกเสื้อผ้ามานะฮะพกมาแค่ชุดเดียวชุดมาแล้วมาซื้อที่นี่ฮะ10,000กำมา10,000รับรองเต็มกระเป๋า
มาซื้อใหม่ที่นี่ เฮ้ย
อ่ะฮะร้านนี้ฮะโลโก้นี้คุณนะครับที่เคย collab กับใครนะ
คุณหน้าคุณตาอย่างดี คุณโย knowwhere studio จากไทยแลนด์สะพานควาย
อันนี้ฮะ
BTS สะพานควายไทยแลนด์
aastu นะฮะลองเข้าไปดู
ไป
คุณภาพร้านนี้เขาบอกว่าดีอยู่แล้วนะ
โหดจัดอะผมบอกเลย
จัดแจ็คเก็ตก่อนเลยจัดแจ็คเก็ตหนังก่อนเลย
เนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวแรกที่ผมส่องมาในเว็บเลยแล้วคิดว่าแบบอยากได้มาก
cutting โคตรดี
เป็นทรง biker พี่ดูดิ
ยิ่งดีนะ
แต่ว่าราคาไม่ทราบแต่ผมเอางี้ว่าตัวนี้ไม่เกิน 2,000 บาท
เดี๋ยวถามราคาให้เลย
เฮ้ย
750,000แล้ว
มัน <laughs> ถูกจัดอ่ะ
ตัวยังไม่ถึงตัวพันเลยใช่เหรอ
เฮ้ยดูดิ เชี่ย
ถูกจัด
ผมบอกเลยว่าใครที่เป็นสไตลิสต์นะแล้วแบบอยากหาเสื้อผ้าถูกๆมาหาที่นี่ได้เลยนะครับราคาถูกจัด
Good quality ฮะ
สุดยอด
Best price
ไปดูนี่ตัวหนึ่งนี่เป็นไง ราคาไม่ได้ต่างกันเลยอะ ดูดิ เห็นปะ เป็นหนังทั้งตัวดูเห็นปะแล้วแบบ detail ตรงนี้มันเยอะมาก
ชอบอ่ะ
ใช่เนี่ยดูดิด้านหลังจะเป็นแบบว่า โลโก้เป็นโลโก้ของเขาใช่โลโก้ AA แล้วก็ cutting นี้นิดหน่อยนี่ดูนะมันมีเล็กๆน้อยๆ detail เล็กๆน้อยๆครับราคาพอกันเลย
เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในฮะ
เฮ้ย
สารเลยนะ
ใช่ เนี่ยสารเลยอะดูดิมันดูดิดูเห็นปะ ให้ดูใกล้ๆ เนี่ยเห็นปะ
And how much for this? อ๋อ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ3-4 3,000 กว่า
ก็ถูกอยู่ดีอ่ะ
ตัวนี้อยู่3,000 กว่า
พี่ดูดิมันคือการทอทั้งหมดเลยเห็นปะ
ใช่ 3,000 กว่าได้คุณภาพขนาดนี้นะ
เหมือน
ราคาตัวนี้ยังติดใจอยู่ว่าเขาพิมพ์ผิดหรือเปล่า แต่ว่าเพราะมันถูกมาก ถูกจนแบบแล้วแบบที่จับลองใส่ดูหน่อยดีว่า อยากลองสวย สวยจัดไม่จะซื้อเลยแหละ เป็นไงฮะ ทำทรงไหมฮะ
กลับหลังหันนี่
ได้ไหม
อ้าวเรื่องพี่โคตรเหมาะกับพี่เลยว่ะ โคตรสวยอะ
สวยอะ
เออ
ได้ฮะเดี๋ยวโดนแน่นอนตัวนี้ สวยอะ
เท่าไหร่นะ
ไม่
1,000 กว่าบาท 1,500 ไม่ถึงพัน
ถึงพันนิดๆประมาณนั้นนะ
เออแล้ว
ดู
ตัวนี้ที่คุ้นเคยนะครับผมร้านนี้มีขายที่ BTS สะพานควายนะครับผม knowwhere studio ครับตัวนี้ collab กับ AA นี่เป็นไง นี่นะครับ จัดไป มาดูต่อ
ดูต่อฮะดูต่อพอดี
กางเกง ดู
ผมจิตหลุดไปแล้วครับ
ลงขาดู cutting เป็นไง แล้วดูดิ
เฮ้ยแต่เห็นว่าช่วงนี้ที่เนี่ยผมก็เห็นพวกกางเกงสไตล์ feel อย่างเงี้ยนะฮะ
ก็เทรนประมาณนี้อารมณ์ผมว่าอารมณ์พวก Balenciaga อะไรพวกนั้นแหละดูดิข้างหลังก็ปัก ตรงกระเป๋าหลังสวยมาก สวยจริง ตัวนี้ก็สวยขออนุญาตตัวนี้อีกทีหนึ่งดูดิ โอ้โหร้อนข้างแบบว่าดึงปรับสายได้ใช่แล้วอะไหล่ทุกเม็ดกระดุมทุกอันเป็นโลโก้ตอกโลโก้หมดเลยนะนี่มันสีแบบ fade สวย เรื่อง
อันนั้นเป็นหนังเหรอ
หนังอารมณ์เป็นเสื้อเบสบอล อารมณ์เป็นเสื้อเบสบอล
เออใช่ใช่ใช่เบสบอล
ใช่เป็นเสื้อเบสบอลเรียบๆนึกออกปะแต่ว่าดูดิเห็นปะ
สวยมาก
สวยมากเป็นอารมณ์เสื้อเบสบอลแต่ว่าเป็นหนังทั้งตัวได้ feel จัดเลยตัวนี้โคตรแบบว่าโคตรดูหรูดูแพงพูดเลย
นี่ ยังถ่ายไม่เสร็จเลยฮะจัดก่อนเราไม่ไหวกับราคากับคุณภาพ จัดก่อนเลยฮะ
แตก100%
โดนนะฮะ ราคาอย่างนี้ปล่อยได้ไง นะฮะ
นี่โอ้โห
ครับ
นี่ไง Made in เวียดนามครับผม
เมเวียดนามนะฮะเวียดนาม
คือ detail เยอะจัดอะผมพูดเลย
detail เยอะ ไปจัดการนะฮะให้มันจบ ไม่ต้องเดินไปไกลๆนะฮะก้าวเดียวก็ถึงอีกร้านหนึ่งนะฮะสะดุดตาเหมือนกัน กางเกงก่อนเลย มีเลือกหลายสีเป็นไงบ้าง
ผมจะบอกอะไรให้นะว่าเมื่อวานนะผมอะแอบมาซื้อแล้วหนึ่งตัว ซึ่งเป็นตัวนี้นี่เองครับผม เป็นไงพี่ดูดิมันแบบมัน
คือ
เหมือนสีสนิมหรือว่าอะไร
เท่าที่ดูกางเกงพวกนี้ก็คือเหมือนแบบว่าทั้งปะทั้งการอะไรพวกเนี้ยมันจะคุณภาพดีดีมากเลย
ใช่ นี่ดู
น่าสนใจ
เห็นปะ ดูดิ นี่เป็นไง ด้านหลังทั้งตัวครับดูดิอารมณ์ feel แบบว่าเหมือน Balenciaga เลยนึกออกปะแล้วให้ทายราคาเท่าไหร่ตากล้องราคาเท่าไหร่ให้ทาย 4,000 เหรอผมซื้อได้ในราคา 1,500 บาท
นี่ ดู
สวย
ไม่ฟอกสวยปะสวยทำพวกแบบ detail พวกเจาะอะไรพวกนี้สวย อันนี้ยี่ห้อ
Gamble
Gamble นี่เดินวนๆมาเกือบ10 ล้านนะบอกเลยฮะราคากับคุณภาพคือต้องยอมจริงๆ
It's lit Travis Scott ปะ ได้ปะยูโทเปียนะดูดิ สีน้ำตาลด้านหลังมีโลโก้ตัว G
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้สวยอันนี้สวย
ทำไปเล่นไป
ดูดิ เฮีย สวยดีนะ
เฮ้ยเฟดทุกตัวเลยนะ
ตัวเท่าไหร่ดีกว่า ขอเช็คราคา
จัดไปครับเฮีย
700-800เหมือนกัน
ราคาเดียวกันหมดเลย
700-800ได้ขนาดนี้เลย กูจะบ้า
<laughs> ราคาเดียวกันหมดเลย
700-800กูจะบ้าอันนี้น่าจะเป็น feel แบบว่านอก
เฮ้ยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้
นี่ fade
เพิ่งเห็นเฮ้ยเป็นสีเขียวแต่ว่ามันเป็นเขียวแบบเขียวเฟดอะดูดิ
คือบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเอาไปตากแดดที่ไหนมาแต่คือจริงๆแล้วเทคนิคพวกนี้อะไรพวกนี้นี่คือ
ใช่
ก็ถือว่าคือ
นี่ ดูตรงกระเป๋า
เขาทำเหมือนให้มันดูเก่าอ่ะ
จริงๆพวกนี้มันใช้เทคโนโลยีการผลิตสูงมากเลยนะ
700,000 700,000 ดองตัวประมาณ700-800อะ
คนไม่เข้าใจนึกว่าเอา
อืม
hood vintage มาใส่ นะฮะ
ไปดูกันต่อครับผม
ไหน ก็จบไปฮะที่แรกครับ The New Playground ครับ
อ่าฮะ
ไปเดินมาข้างล่างเป็นไงไหนบอกหน่อย
ผมบอกแล้วดีส่วนตัวชอบค่อนข้างชอบมากๆเลยทั้งเสื้อผ้าราคาเรื่องดีไซน์ต่างๆผมว่าคนไทยน่าชอบ
ส่วนตัวผมก็ชอบนะเพราะถ้าไม่ชอบก็คงไม่ได้จัดตั้งแต่ที่แรกฮะก็โดยรวมถือว่าน่าสนใจมาที่นี่ก็น่าจะได้เสียตังค์นะฮะรับรองว่าดีนะฮะ
อืม ใช่
บอกเลยว่าอย่าพลาดนะแต่ว่าอันนี้แค่น้ำจิ้ม
แล้วมีอีกที่หนึ่ง
มีอีกที่หนึ่งไม่ไกลเดินจากนี่ไปประมาณ 10-15 นาทีแบบชิลๆได้หรือจะนั่งแก๊ปก็ได้นะฮะเพราะว่าตรงนั้นมีเยอะเหมือนกันไม่อยากให้เสียเวลารีบๆไปกันดีกว่าไป
ประมาณนั้น อืม ไปดูกันดีกว่า